งานวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบของคนไทยแล้วรู้สึกว่าเป็นแบรนด์แบบเจ้าของยังเด็กเลยเนาะหนูแบบว่าเป็น young generation ที่แบบว่ามีความสามารถมากๆนะครับผมก็รู้สึกยินดีมากๆในอนาคตก็อยากมีวันนี้ของเราเหมือนกันซุปเปอร์ซัน <laughs> ก็รู้สึกว่า ก็ได้ inspiration จาก น้องน้องคีร่าเหมือนกันครับผมก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จครับผม
ปกติชอบใส่เครื่องประดับอยู่แล้วไหมอ่ะ
โอ้โหใส่ใส่ครับผมแต่หนู
ใส่ครับ
แต่ละคนชอบใส่ประมาณไหนครับ
น่าจะชอบมาก ของผมชอบใส่แบบพวกกำไลสร้อยแหวนครับผมใช่
ของผมชอบต่างหูครับแต่ว่าก็รวมๆก็ใส่ทุกอย่างเลยครับทั้งแหวนทั้งกำไลแล้วก็สร้อยคอด้วย
บางทีก็เอาสร้อยมา adapt เป็นกำไลอะไรอย่างเงี้ย
เคยแลกใส่เคยแลกกันใส่ไหม
ก็มี
ตอนแรกเกรงใจหนูมากตอนช่วงแรกตอนหลังหนูขอยืมเครื่องประดับหน่อย
บางทีก็ยืมๆกันใส่ครับ
ไม่ค่อยขโมยกันใช่ไหม
ไม่มีครับ
แม่จะมีขโมยแต่จำไม่ได้น่าจะหาย
สลับกันใส่
ถ้าอยากได้จะขอเลยครับ
แต่ไม่หายหรอก
<chuckles> ไม่ขโมยครับ
ก็เลยว่าเอามาเลย
แล้ว น้องซีเคยซื้ออะไรให้น้องไหมคะที่เป็นเครื่องประดับ
เครื่องประดับซื้อครับผมล่าสุดก็ซื้อเป็นโอ้ยแต่หนูยังไม่กล้าใส่ออกงานหรอก
หนูยังไม่ได้ใส่ครับ
เป็นต่างหูต่างหูครับผม
แล้วถูกใจไหม
เป็นต่างหูตัววี
ถูกใจไหมที่เขาซื้อให้
อ๋อถูกใจครับชอบมากเลยรู้สึกว่า
แต่ต้องมาแล้วแต่งานนะเนาะ
ถ้าใส่แล้ว ใส่แล้วน่าจะเวอร์อยู่ครับเพราะว่า ค่อนข้างจะเวอร์พอสมควรแต่ว่าชอบมากๆเลยครับหาโอกาสใส่อยู่ครับ
หนูชอบแบบเวอร์
ใช่ ครับอ๋อก็ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์มากๆเลยครับที่เชิญหนูกับเฮียมาครับแต่ว่า น้อง Kiera ก็คือเก่งมากๆเลยน้องก็คือเด็กกว่าผมอีกครับรู้สึกว่าน้องแบบทั้งร้องเพลงได้ด้วยเต้นได้ด้วยแล้วก็ทำแบรนด์เองมีนี้ด้วยครับก็ชื่นชมน้องมากๆเลยครับ
อยากกลับไปเป็นเด็กมากเลยแต่ไม่ทัน
อยากเก่ง <chuckles> อยากเก่งเหมือนน้องบ้างครับ
<laughs> จริงจริงครับผม
อ๋อ
โอ้จริงๆแบบรู้สึกตอนแรกรู้สึกในใจว่า จริงเหรอหนูอะไรเงี้ยแบบว่าเขาก็แบบว่าให้ออกแบบมาครับผมก็ทำเป็นจิวอะครับผมเป็นสร้อยนะครับผมแล้วก็ออกแบบในช่วงนั้นจะเป็นเดือนแห่งความรักเนาะหนูเนาะก็แบบมาเป็นรูปหัวใจสองอัน
ใช่ครับแล้วก็จะมีตัว C กับตัว N อยู่ในหัวใจด้วย
ใช่แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นของใครครับผมเลยต้องเก็บไว้
<chuckles> เป็นหัวใจแบบ
<laughs>
บูบี้กันอยู่
ใช่หัวใจแบบบี้แก้ม
ใช่หัวใจก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้ข้างหนึ่ง
หัวใจบี้แก้มใช่ อย่างที่บอกมันเป็นช่วงเดือนความรักเนาะแล้วก็หัวใจมันมีสองดวงก็เลยแบบจินตนาการว่า
เพราะ
เวลาถ่ายรูปเราชอบเอาหน้าแบบแก้มบี้กันอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นหัวใจแบบบี้ บี้ออก
ใช่ครับแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะ อยากได้หัวใจจากเราด้วยแหละ <chuckles> อุ๊ยแล้วก็เขินเลย
ไป
ครับก็ อยากจะ ชวนทุกคนครับมาซื้อ KIERA SELBE ครับรุ่นที่หนูกับเฮียออกแบบครับเป็นหัวใจ2ดวงนะหนูกับเฮียก็วาดกันขึ้นมาเองเลยครับอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนในงานเมื่อกี้นะครับก็เห็นว่าเฮียกำลังนั่งวาดอยู่หนูก็นั่งดูครับ
ใช่หนูตั้งใจดูส่งพลังเข้าไป
ใช่ หนูส่งพลังให้เฮียเพราะว่าหนูวาดไม่ค่อยสวยก็เลยให้เฮียวาดดีกว่าครับแต่หนูก็อาจจะมีแบบ นิดเสนอนิดหน่อยด้วยครับว่าทำยังไงดีด้วยใช่
แต่ถ้ามีโอกาสทางเคียร่าอยากให้วาดอีกบอกได้นะครับผม
ครับใช่
ออกแบบอีก
อือ
เห็นว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นมาเป็นยังไงบ้าง
อืมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นครับก็ไปจัด fan meeting ที่ญี่ปุ่นมาครับก็ประมาณ8-9วันก็ ดีมากๆเลยครับรู้สึกว่าได้ไปพักผ่อนด้วยครับ แล้วก็แฟนๆชาวญี่ปุ่นก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลยครับทุกคนน่ารักมากๆเลย
คนดูแบบเยอะมากแบบ 3,000 กว่าคนแล้วหนู
ก็ถ้าเกิดว่า 2รอบรวมกันใช่ไหม
3,000 ถ้ารวม เออ
น่าจะ1,000-2,000 ละมั้งครับ
เออโดยรวมเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อๆไปเกาหลีด้วย
ก็รู้สึกแบบว่า เป็นเกียรติมากครับผมเพราะว่าเคยไปเกาหลีทางญี่ปุ่นแล้วเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสอีกเพราะว่าทางแบบเกาหลีญี่ปุ่นเขาคงให้ความสนใจหรือว่ามีแฟนคลับที่แบบว่าเจอพวกเรา Cutie Pie เราก็ถือว่าโอกาสเป็น Cutie Pie วีดูไปครับผมก็รู้สึกว่าได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ได้กินด้วย
อืม ใช่ก็คือ
ใช่
ไปเกาหลีมาก็ไปเจอแฟนๆมาทุกคนก็น่ารักเหมือนกันครับไปเกาหลีมาแล้วก็
ได้เสียตังค์ด้วย <laughs> ช็อปด้วย
<chuckles> ไปเกาหลีมาแล้วกลับมาแล้วก็ไปญี่ปุ่นต่อเลยครับหนูก็ กินเยอะมากๆเลยกลับมายังไม่ทันลดเลยครับต้องไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปกินต่อแล้วน้ำหนักก็เพิ่มอีกแล้วครับ
ไปครั้งนี้แฟนๆเยอะขึ้นกว่าเดิม
แฟนๆเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมก็ อืม
ไม่รู้จะนับยังไงแต่รู้สึกความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่า
เรียกว่าไงอะ
ก็มีหลายคนที่แบบว่าแปลกหน้าหลายตามากขึ้นครับผมแล้วก็มีคนที่ให้กำลังใจหรือว่าไปคาเฟ่ Cutie Pie ด้วยนะครับผมไป exhibition ที่เราจัดที่ญี่ปุ่นด้วยก็รู้สึกว่าได้เจอแบบหลายคนแบบมาก
ใช่
แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าสถานการณ์ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วครับผมแล้วก็ส่งเสียงได้มีอะไรกับเราได้ไงรู้สึกว่า happy
ปีนี้แฟนๆต่างประเทศเราเยอะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะจากซีซั่นแรกมาถึงจบซีซั่น
ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอยู่เหมือนกันครับใช่ก็ยังไงก็ดีใจที่ทุกคนอยากรู้จักหนูกับเฮียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่สามารถดูย้อนหลัง Cutie Pie ได้นะครับผม <laughs> เผื่อใครจะคิดถึงกันนะครับผมทั้งแฟนคลับชาวไทยและอินเตอร์เลยครับ
<chuckles> ใช่ครับ
ที่เห็นมีโอกาสแย้มโปรเจกต์พิเศษว่าถ่ายทะเล
อ๋อ
ยังไง spoil นิดนึง
ก็ สปอย
spoil
สปอยอะไรดีนะอืม บอกได้แค่ไหน <chuckles> หนูไม่รู้
ไม่รู้ <laughs>
ก็เร็วๆนี้แหละครับ คิดว่าอีกไม่นานครับคิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับก็ ยังบอกไม่ค่อยได้เท่าไรครับเพราะว่าไม่รู้ว่าบอกได้แค่ไหน
จะเป็นแนวไหนจะมีความร้อนแรงหรือความน่ารัก
อ๋อน่ารักครับไปทางน่ารักเหมือนกันถ้าร้อนแรงน่าจะเป็นเรื่องอากาศครับเพราะว่าที่ทะเลร้อนมากๆเลยแดดแรงมากๆครับกลับมานี่ก็รู้สึกว่า เหี่ยวด้วย
ใช่เราก็ so hot ไปด้วยกันเลย
รู้สึกว่าผิวเริ่มไหม้ครับทั้งหน้าทั้งคอแล้วก็ที่แขนด้วยครับตอนนี้ก็กำลัง
บำรุง
บำรุงเต็มที่เลยครับจะได้กลับมา วิบวับวิ้ง
วิบวับ
วิ้งเหมือนเดิมครับ
แต่มีสิ่งที่ร้อนแรงกว่านั้นนะครับผม อย่าเล่นกับอานนท์นะครับฝากน้องๆด้วยครับผม <laughs> เจมสูกับเน็ตร้อนแรงทุก
ร้อนแรงสุดๆครับ
EP ครับผมก็ฝากด้วย
ครับ
ขอย้อนกลับไป เรื่อง fan meet นะครับที่ญี่ปุ่นไปแล้วของไทยจะมี fan meet คู่บ้างไหม
มีแน่นอนครับผมก็คุยกันอยู่ครับผมใช่ก็อยู่ที่ช่วงเวลาเพราะว่าช่วงนี้ก็มีดับแสงระวีเนาะเตรียมตัวข้ามฟ้าด้วยดับแสงระวีด้วยแล้วก็
มีแน่นอน
มีแน่นอน
ประมาณได้ไหมประมาณช่วงไหน
จริง ไม่อยากประมาณนะแต่ก็คุยแต่ก็ยังไม่รู้ process แบบว่าสำเร็จ
มีคุยใช่ไหมมีคุยแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่า
ใช่ ใช่
ใช่ครับแต่คิดว่าจะช่วงก่อนซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอแน่นอนครับเพราะว่า
แน่นอนอยู่แล้วหนูแน่นอน
แน่แน่นอน <chuckles> เพราะว่าก็ ก่อนที่จะถึงข้ามฟ้าเราก็อยากจะมีทั้งก็จะมีทั้งดับแสงระวีด้วยแล้วก็มีแฟนมีตคู่ด้วยครับก็อยากจะทำทั้งสองอย่างนี้ให้เสร็จไปก่อนครับก่อนที่จะไปแบบเต็มที่จริงๆกับข้ามฟ้าเคียงเธอ
ใช่
อันนี้แฟนคลับก็ถามฝากถามมาเหมือนกันสองเรื่องเนี่ยอันไหนจะได้ดูก่อน
ดับแสงระวีแน่นอนนะครับผมทุกคนต้องคิดว่ามันเร็วกว่าที่คิดแน่นอนเพราะว่าผมคิดว่าเร็วกว่าที่คิดเหมือนกันใช่ตอนนี้ก็มีแบบว่าทางทีมงานก็ประชุมกันหนักมากผมก็ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปแล้วก็รู้สึกว่า
ดับแสงระวี
ถ้าให้พูดตรงๆยาก บทของหนูน่าจะยากกว่าเฮียสำหรับส่วนตัวที่ดูมาแต่ก็เดี๋ยวต้องไปศึกษาแบบตัวละครให้ลึกซึ้งกว่านั้น
อืม ใช่ครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูด้วยแล้วก็ของเฮีย
หนูเล่นเป็นผี หรือว่าเฮียเป็นผีดี
<chuckles> ไม่รู้ครับ
เป็นแบบว่าแบบสยองขวัญความรักสยองขวัญแล้วรอติดตามเนอะ
ใครจะเป็นผี เป็นแบบแนวสยองขวัญเรื่องแรกเลยครับที่หนูได้เล่นด้วยแล้วก็เป็น
ใช่ หนัง
ภาพยนตร์เรื่องแรกใช่ครับตื่นเต้นมากๆคิดว่าน่าจะยากพอสมควรเลยครับ
ภาพยนตร์เรื่องแรก จริงๆก็ได้คุยกับทีมงานมาก็อยากเดี๋ยวจะมีบวงสรวงเร็วๆนี้ก็ฝากพี่ๆสื่อทุกคนแบบว่าไปด้วยว่างแบบถ้ามีโอกาสแล้วไปด้วยก็วันนั้นก็น่าจะมีรายละเอียดงานแบบแสงระวีมากขึ้นนะครับผม
แล้วเรื่องข้ามฟ้าครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ข้ามฟ้าไปถึงไหนข้ามฟ้าเป็นข้ามฟ้าเห็นเขียนบทออกมาอยู่เรื่อยๆครับผมก็มีคุยบ้างแต่เดี๋ยวเราจะ อย่างที่บอกนะผมบอกจะทำดับแสงระวีก่อนแล้วก็คอนเสิร์ตก่อนเนาะ
ใช่ อืม
ซี-นุนิวก่อน
ใช่ตอนนี้ก็จะโฟกัสไปทีละอย่างทีละอย่างครับก็จะเต็มที่กับดับแสงระวีกับมีตคู่ก่อนครับหลังจากนั้นก็จะไปเต็มที่กับข้ามฟ้าจริงๆจังๆแล้วครับ
ใช่ ใช่ เห็นทีมงานทำงานหนักเหมือนกันนะผมตอนนี้รู้สึกว่าคุยอยากไปทำเบื้องหลังแล้วเหมือนกัน <laughs> ดูแบบจริงจังมากแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือ location ทุกอย่างมันมีงบหรือว่า process อยู่แล้ว ก็ฝากติดตามด้วย
ขอถามเมื่อเช้าหน่อยแฮชแท็กขึ้นมาเลยอันดับขึ้นติดอันดับเลยอะ แฮชแท็ก วันศุกร์
วันศุกร์วันศุกร์
ใช่ไหมครับ
สุขใจกับซี-นุนิว
อ๋อใช่ใช่ใช่
อยากขอบคุณแฟนคลับบ้างไหมครับ
โอ้โหเห็นแฟนคลับเล่นเทรนทุกวันเลย แล้วก็แบบติดเทรนทุกวันน่าจะเป็นช่วงที่แบบเราไป ญี่ปุ่นเกาหลีมาเนาะหนูเนาะแล้วก็กลับมาแบบว่าแล้วมีงานอีเวนต์วันนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับที่ผ่านมาตอนที่หนูกับเฮียอยู่ญี่ปุ่นก็ทุกคนก็ช่วยกันเล่นแท็กเยอะมากๆเลยครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่
ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะคิดถึงเราแหละ <chuckles> เราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับไปอยู่ที่นู่นก็กลับมาก็มาเจอทุกคนวันนี้เลยขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ นี่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ครับทุกคนก็ยังอยู่
เห็นล่าสุ ดนิวเพิ่งไปออก The Mask มาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับ พี่นัทมีเรีย
โอ้โฮก็ ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าโอ้โฮพี่นัท สวยมากๆเลยครับแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆด้วยชอบมากๆเลยครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคุณหน้ากากอนามัยครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่าเป็นใครครับแต่ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มีโอกาสร่วมรายการ Mask Singer 12 นะครับก็น้องหน้ากากกิเลนก็ out ไปแล้วครับ <chuckles> ก็โป๊ะไปแล้วครับถอดหน้ากากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ติดตามย้อนหลังได้
คิดว่า เป็นใครอ่ะหน้ากากอนามัย
หน้ากากอนา
ใช่คิดว่าใครอ่ะ
ใครเหรอครับ
ซีพึกหรือเปล่า หนูอาจจะรู้ว่าเฮียร้องเพลงเก่งิขึ้นก็ได้
ไม่ใช่ส
เอออาจจะคนข้างๆหรือเปล่า
ถ้าเฮีย
คนข้างๆหนูนี่แหละ
ถ้าเฮียไปหนูก็ต้องรู้สิ
อ๋อจริงอันนี้ก็จริง
ยังไม่กล้า confirm
แต่แอบก็คิดมาบ้าง
ยังไม่กล้าเดาเลยครับใช่
รู้ไหมว่าเป็นใคร เสียงที่เราฟังคุณไหมแบบเดาๆฟัง
จริงๆก็คุ้นอยู่ครับ <chuckles> แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้พูดได้ใช่ไหมครับ <chuckles> แต่จริงๆหนูก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นใครแต่ว่าถ้าเดาเดาไว้ก็ตรงนี้พูดได้เลยใช่ไหม
พูดได้เหมือนถ้าหนูเดาเรื่อยๆพูดได้หนู
ลองเดามาก่อน เดามา
หนูน่าจะพี่เติร์ดแหละครับ <chuckles> ใช่ไหมครับ พูดได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้นะไม่ได้ช่วยหา
อันนี้หนูไม่รู้นะครับหนูเดาเฉยๆครับ
หนูว่าพี่ๆเขารู้ว่านี่จับพี่นั่นพี่เขาต้องรู้แน่ว่าใคร รู้แน่
<chuckles> หนูเดานะครับ
ล่าสุดเห็นน้องนุนิวติด เอ่อคมชัดลึก เป็นไงบ้างรู้สึกดีใจไหม
อ๋อเหมือนหนูจะเพิ่งเห็นไม่นานนี้เลยครับก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มีโอกาสเข้าชิงรางวัล รางวัลก็หลายๆรางวัลครับยังไงก็น่าจะมีทั้งรางวัลที่แฟนๆทุกคนโหวตให้ด้วยแล้วก็มีของเฮียกับหนูด้วยครับแล้วก็มีรางวัลที่ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็น่าจะโหวตให้ด้วยครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้รางวัลอะไรนะครับก็
ใช่
ดีแต่ยังไงก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ เข้าชิงรางวัลครับก็รอลุ้นครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงวันงานแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่ร่วมโหวตให้หนูกับเฮียครับก็มารอลุ้นกัน
ใช่โอ้โห โหวตมาให้โดยตลอดเลยรู้สึกเกรงใจมากๆใช่โหวตมาให้ทุกงานตอนนี้อยากบอกว่ารางวัลหนูรางวัลเฮียรางวัลโอ้โหเต็มบ้าน
โหวตมาให้ทุกงานเลย
ใช่เป็นคลังแสงเรียบร้อยก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนซนๆนะนุซันชัยทุกคนที่แบบว่า
<chuckles>
support มาแบบโหมาแบบระยะเวลานานจริงๆก็ขอบคุณมากก็ happy มากๆครับผม
ใช่ครับ
ล่าสุดเห็นคนหนึ่งคนเพิ่งล้านวิว เป็นไงบ้าง
คนหนึ่งคนเพิ่งล้านหนึ่ง ล้านสักที
ล้านสักทีใช่ไหม
ใช่ก็ใช่ใช่ก็ขอบคุณมากที่แบบทุกคนแบบว่ามาฟังเพลงนะครับผมก็รู้สึกว่า มันก็เป็นกำลังใจหนึ่งที่แบบเรารู้สึกอยากจะทำซิงเกิลต่อไปนะครับผมเราก็รอดูกันว่าเพลงจะเป็นแนวไหนแต่รับรองว่าไม่ใช่แนวเดิมแน่นอนครับของซีแต่ก่อนที่จะเจอของซีก็ เจอของหนูก่อนแล้วกัน
อ๋อซิงเกิลหน
เพลงซิงเกิลหนูใช่
ู ใช่ครับ
ขอถามหน่อยมีแฟนคลับถามมาว่าจะมีซิงเกิลออกมาไหมเป็นซิงเกิลเดียวหรือซิงเกิลคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนจะมีออกมาประมาณช่วงไหนอะไร
มี ซิงเกิลเดี่ยวมีแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็จะมีทั้งของหนูแล้วก็ของเฮียด้วยครับแต่ของหนู
ใช่ของทอมมี่ด้วย
ของพี่ทอมมี่ด้วยครับแต่ว่าของหนูอาจจะออกมาก่อนครับก็คิดว่าอีกไม่นานแหละครับใช่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนหนึ่ง
บอกไว้ได้ไหมว่าจะเป็นแนวไหน
แนวไหนยังไงก็มีทุกแนวแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าหนู
อ่ะ เพลงหนึ่งหนูจะร้องทุกแนวเหรอ
ไม่ใช่
ฮิปฮอปแรป
<chuckles> ไม่ไม่ใช่สิไม่ใช่เพลงเดียว
ทุ่ง คุ้มเลย
ก็ถ้าเป็น ซิงเกิลหนู คิดว่ามีหลายเพลงแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลเพลงแรก จะเป็นแนวไหนก็
เฮียรู้
เป็น ค่อนข้างมีจังหวะแหละครับแต่ว่าไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าครับ
ค่อนข้างมีจังหวะ
ใช่มีจังหวะหน่อยไม่เร็วไม่ช้าครับ
อ๋อไม่เร็วไม่ช้า
ใบ้ครับ spoil นิดหนึ่ง
เสีย
ครับผมก็อยู่พี่เอาก็แบบว่าให้เสนอได้ครับผมว่าอยากทำเพลงแนวไหนอยากมีภาษาไหนหรือว่าคำพูดไหนใช่แต่รับรองว่าไม่เป็นแนวเศร้าแล้วแน่นอนครับผม <laughs> อยากรู้สึกว่าทำอะไรที่มันแบบว่าไม่ใช่แนวเดิมที่เราฟังมาผมก็เดี๋ยวดูกันรับรองว่า นี่ว่าน่าจะออกมาดีเพราะว่าคนแต่งเพลงชอบคนแต่งเพลงครับเก่ง
เห็นล่าสุดน้องซีลง story ว่าอยากได้รถ
<laughs> อยากได้รถ
ลง story ก่อนไปญี่ปุ่น
เออ
ขับรถค่ะ
ไม่ได้ลงว่าอยากได้รถ ลงเหรอ
ขับรถขับรถ
ลงอ๋อลงว่า
อ๋อขับรถ
ซื้อรถแล้วหรือยังคะ
ลงซื้อรถ
ลงว่าอยู่ในรถ
<laughs> ซื้อแล้วครับผมซื้อก็ได้คนถามเยอะมากซื้อ
โอเค ยอมรับแล้วครับ <chuckles>
ครับผม
รถอะไรคะ
ต้องเป็นรถก็เป็นรถครับผม <laughs> บอกไงอ่ะ
เอาสปอร์ต
ก็เป็นรถครับผมรู้สึกว่า
อย่างที่อยากได้
ใช่ใช่เป็นซีเป็นคนที่แบบว่า ชิ้นแรกที่เราซื้อจะซื้อดีไปเลยครับผมแล้วเรารู้สึกว่าใช้ระยะเวลานานอะไรเงี้ยเราก็ซื้อตามความฝันไปเลย ใช่ซื้อตามความฝันไปเลยก็ เอาเรื่องอยู่ <laughs> ก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรมันก็ได้ประสบการณ์ใหม่อย่างหนึ่งที่ เป็นหนี้ครั้งแรกในชีวิตไงเพราะว่าราคามันก็สูงอะไรเงี้ยเรารู้สึกก็ต้องทำงานต้องทำนู่นทำนี่หรือว่า ฝึกวินัยตัวเองในการแบบว่ารับผิดชอบตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมหนูจะมาช่วยผ่อนก็ได้นะ
หือ หนูช่วยนั่งแล้วกันครับ <chuckles> แต่นั่งแล้วครับ
นั่งแล้วนั่งไปไหนกัน
นั่งอ๋อตอนนั้น <chuckles>
<laughs> fan meet
ไปตอนนั้นเฮียขับไปซ้อม
ใช่คอนเสิร์ต
fan meet ตอนนั้นก่อนที่จะไปญี่ปุ่นครับ fan meet Cutie Pie ครับเฮียก็ขับมาแล้วตอน ขากลับก็นั่งครับ
ได้นั่ง
ใช่
ใช่
คนแรก น้องนั่งเป็นคนแรกเลย
จริงๆไม่ใช่คนแรก
<laughs> ขำมากคนแรกคนแรกคือคนกาแฟครับมาด้วย
<laughs> คนแรกคือพี่กาแฟครับ
วันนั้นว่างไปเอารถด้วยกันพอดีครับผมใช่ แต่ไม่
step ต่อไปเราจะว่า
นับกาแฟครับ
<laughs>
สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวขอบคุณน้องๆเอ้ยแฟนๆหน่อยวันนี้มากันเยอะมากเลยแล้วก็ฝากแบรนด์ด้วย
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับทั้งโซนโซนานานูแล้วก็หม่ามี้ซันชายนะครับที่วันนี้ที่เราไปกับต่างประเทศมาตั้งหลายวันกลับมาทุกคนก็ยังมาหาพวกเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยัง support พวกเราเหมือนเดิมแล้วก็ยังเล่นแท็กให้พวกเราเหมือนเดิมด้วยเล่นเยอะมากๆด้วยครับใช่ก็อยากจะขอบคุณสำหรับทุกการ
ครับ
support ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ฝากแบรนด์ KIERA SELBE ด้วยนะครับ
เออ ใช่ก็ฝากบอกแฟนคลับทุกคนรู้สึกเป็นห่วงแบบว่ามาเช้าอะไรเงี้ยอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมกินข้าวเยอะๆนะครับผมแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมก็ วันนี้ก็ได้รับรู้แบบว่า passion ความรู้สึกแบบรอยยิ้มแต่คนที่มารออย่างเงี้ยรู้สึกแบบว่า เกรงใจแต่ก็ happy มากๆครับผมยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
ใช่
ขอบคุณมากที่ support ครับ
ขอบคุณครับ